สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 นะฮะ เราช่องตกปลามันมือนะครับผม ก็มาลงอ่างเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับผม โดนแล้วครับผม โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับผม ชะโดยักษ์ฮะ โดนแล้วครับผม โดนแล้วฮะ โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับผมได้แล้วครับผม โอ้โหฮะดูนะฮะดูฮะชะโดฮะ โอ้โหคันหักเลยครับผม คันหักครับ ฮะ คันหักเลย ตัวใหญ่จริงฮะครับตัวนี้ นี่น่ามา4 โลครับผม เดี๋ยวเรากลับรถไปเอาคันใหม่ก่อนนะครับผม เราพายกลับฝั่งกันนะครับผม ก็วันนี้ก็ พอได้อยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันนะครับผมว่า ได้กี่ตัวผมว่าน่าจะประมาณ3ตัว4ตัวนะครับผม นี่ครับ ฮะตอนนี้เรามาถึงฝั่งกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าชะโดตัวเนี้ย มันหนักกี่โลนะฮะ ทำให้คันหักเลยนะครับผม น่าจะผิด action นะครับคันไม่เป็นไรครับมีคันสำรองมาอยู่ ดูฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมเดี๋ยว gripper ก่อน ดูนะฮะ ตาชั่งครับ ตัวนี้ประมาณ4โล5นะครับหัก gripper ไปประมาณขีดกับ2ขีด ใหญ่นะฮะใหญ่ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนคันแล้วก็จะลงใหม่นะครับผม ดูฮะ มีไซส์ขาผมนะครับผม เดี๋ยวมาดู ตัวต่อไปจะมีเนี่ยนะครับ ครับวันนี้ก็เพียงพอต่อเท่านี้นะครับวันนี้ เราก็พอได้ปลากันนะครับบรรยากาศช่วงเย็น มาประมาณ เที่ยงถึงบ่ายหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ 4:30 เดี๋ยวเราก็จะขนเรือกลับแล้วนะครับผม ปลาก็ พอได้นะครับผม เนี่ยปลา ก็พอได้อยู่นะครับ4ตัวนะครับผมสรุป4ตัว สี่ฮะ น้ำตึกนี้ลึกไปเลยนะครับ นะฮะบรรยากาศรอบ ฝากติดตามด้วยครับช่องตกปลามันมือนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับขอบคุณครับผม